นี้ค่ะคุณผู้ชมคะเอาเข้าจริงชีวิตคนริมรางที่กำลังได้รับความเดือดร้อนไม่ได้มีแค่เหนือใต้เท่านั้นนะคะแต่ในพื้นที่ภาคอีสานหลายจุดตอนนี้กำลังถูกเดินหน้าไล่รื้อจุดใหญ่บ้านดิฉันเองพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะคะแต่ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ที่เราเห็นภาพการรวมตัวชุมนุมกันของเครือข่ายประชาสังคมเพื่อสังคมที่เป็นธรรมนะคะเครือข่ายประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือว่า P-Move เราได้เห็นภาพของเครือข่ายฟื้นฟูสร้างสรรค์แล้วก็เครือข่ายชุมชนริมรางรถไฟที่ขอนแก่นปักหมุดรายงานภาพนี้และขึ้นมาร่วมชุมนุมกับ P-Move เมื่อ 20 มกราคมปี 65 ที่ผ่านมานี้เองค่ะเขามีหลายข้อเสนอที่เกิดขึ้นจากการชุมนุมของ P-Move เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนจนเมืองคนที่มีรายได้น้อยในเมืองนะคะแล้วก็กำลังถูกปัญหาไล่รื้อในที่ของการรถไฟนี่เป็นภาพที่ร่วมกันชุมนุมแต่อยากจะให้คุณผู้ชมดูกราฟิกข้อเสนอที่เกิดขึ้นจากการชุมนุมสกัดเอาเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับที่ดินของการรถไฟนี่คือ3ข้อเสนอที่เกิดขึ้น เป็น3ข้อเสนอที่จะใช้ได้กับชุมชนริมรางทั่วประเทศไทยนะคะคุณผู้ชม และจากนี้เอาเฉพาะในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอศิลาจังหวัดขอนแก่นจะมีการสำรวจข้อมูลผู้ได้รับผลกระทบตามเส้นทางพัฒนาของรถไฟซึ่งเชื่อกันว่ามีกว่า 1,000 ครัวเรือนร่วมกับพอช.เตรียมเสนอความเดือดร้อนเหล่านั้นเข้าสู่ครม.และอยากจะให้ครม.ทำตามข้อเสนอทั้ง3ข้อที่คุณผู้ชมได้เห็นข้างต้นเมื่อสักครู่นี้นะคะลองไปสำรวจสถานการณ์ที่ขอนแก่นกันหน่อยค่ะ
สำหรับในพื้นที่ของชุมชนรถไฟในเมืองขอนแก่นเนี่ยสิ่งที่เราให้ความสำคัญคือการทำข้อมูลขึ้นมาจากชาวบ้านหรือคนในชุมชนเป็นหลักนะครับก็ในช่วงที่ผ่านมาเราก็มีการทำข้อมูลเพื่อเดือดร้อนโดยให้อาสาสมัครในชุมชนเองนี่แหละครับในการสำรวจครัวเรือนในชุมชนของเขาเองว่ามันมีครัวเรือนผู้เดือดร้อนที่อยู่ในแนวผลกระทบจากรถไฟอยู่กี่ครัวเรือนอะไรเท่าไหร่แต่ว่าอาจจะต้องทำข้อมูลให้ละเอียดขึ้นในการที่หลังจากนี้ครับก็คือการสำรวจข้อมูลเชิงความเปราะบางทุกมิติเลยทั้งเรื่องถ้าเขาถูกย้ายออกจากพื้นที่เขาจะมีความเปราะบางเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องรายได้เรื่องการเข้าถึงการศึกษาของบุตรหลานอย่างไรบ้างเพราะเราคิดว่าการถูกอพยพหรือย้ายชุมชนเนี่ยมันไม่ได้พูดถึงแต่เรื่องที่อยู่อาศัยอย่างเดียวมันต้องชี้ให้เห็นถึงความเปราะบางในมิติอื่นๆของคุณภาพชีวิตด้วยอะไรอย่างนี้ครับอันนี้คือเป็นเรื่องสำคัญที่หลังจากนี้เนี่ยเราอาจจะชวนคนในชุมชนแล้วก็แกนนำชุมชนเนี่ยทำข้อมูลตรงนี้ให้ชัดเพราะเราคิดว่าถ้ารอให้หน่วยงานรัฐมาทำก็จะไม่ได้ ไม่เกิดประโยชน์นะครับเราคิดว่าข้อมูลมันควรจะมาจากคนที่อยู่อาศัยจริงและเขาเสนอขึ้นไปให้เกิดการแก้ไขปัญหา
ภาพที่เห็นตลอดทั้งรายการเชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นชัดว่าคนจนเมืองคนที่มีรายได้น้อยจำนวนมากในเมืองนะคะเป็นกลุ่มเปราะบางที่อยู่ในเมืองทั่วทุกภาคไม่เฉพาะกรุงเทพมหานครแต่เมื่อเมืองต้องพัฒนาไปเราจะทำอย่างไรให้คนกลุ่มนี้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเมืองที่เกิดขึ้นและไม่ถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลังเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าจำนวนมากคือแรงงานที่ช่วยสร้างเมืองเช่นเดียวกันนะคะ